สงคราม Black Crusade ครั้งที่ 12 หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสงครามกอธิกเป็นสงครามที่เริ่มต้นขึ้นโดย Chaos War Master Abaddon the Destroyer เพื่อที่จะยึดครองดินแดนที่เรียกว่า Gothic Sector โดยเป้าหมายของเขานั้นก็คือ ป้อมปราการ Blackstone ทั้ง 6 แห่งในภูมิภาคกอธิก การลุกรานแห่งความโกลาหลครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้น ก่อนสงครามครั้งนี้ Abaddon the Destroyer นั้นมีชีวิตอยู่แล้วประมาณ 10,000 ปี เขานั้นได้ดำเนินการสงคราม Black Crusade มาทั้งสิ้น 11 ครั้ง และทุกครั้งที่เขานั้นได้ปรากฏตัวล้วนนำภัยพิบัติร้ายแรงมาสู่ทางจักรวรรดิ สงครามกอธิกเป็นสงครามที่จะส่งผลกระทบต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์สำคัญอื่นๆ ในชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดทั้งหมดในจักรวาล War Master ได้ดำเนินการสงครามครูเสดครั้งที่ 12 อย่างเป็นทางการ เพื่อการทำลายล้างที่หยุดชะงักมาเป็นเวลากว่า 1,000 ปี ตอนนี้กาแล็กซี่ทั้งหมดนั้นจำเป็นที่ต้องหลั่งน้ำตาให้แก่มัน ในการลุกรานครั้งนี้จริง ๆ แล้วมีคำแจ้งเตือนมา เมื่อประมาณปีที่ 139 แห่งศตวรรษที่ 40 จักรวรรดินั้นได้ขาดการติดต่อจากสถานีอวกาศหลายแห่งในเขต Segmentum Obscurus พวกมันได้ถูกโจมตีด้วยคลื่นความถี่ที่วุ่นวาย แต่รายงานดังกล่าวนี้ยังไม่ดึงดูดความสนใจจากรัฐบาลเทอร่าเพียงพอ ในยุคมืดอันเสื่อมทรามเช่นนี้จักรวรรดิมนุษย์นั้นกังวลเกี่ยวกับการโจมตีดินแดนของตนอยู่บ่อยครั้ง ความวุ่นวายและปัญหาจากมนุษย์ต่างดาวต่างๆ นั้น พวกเขานั้นได้คุ้นเคยมากแล้ว และตอนนี้ War Master Abaddon เขานั้นได้ทำการโจมตีขนาดเล็กผ่านคลื่นความถี่ต่ำ สามารถทะลุผ่านแนวป้องกัน เขานั้นได้ทำตามคำแนะนำของโมเรียนาผู้เผยแพร่วจนะอย่างเงียบๆ พวกเขานั้นตั้งใจที่จะหาอาวุธโบราณ 2 ชิ้น ที่สร้างจากพลังโบราณ Hand of Darkness และ Eye of Night ในปีที่ 142 แห่งศตวรรษที่ 40 จู่ๆพายุวิปริตนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นครอบคลุมทั้งภูมิภาค Gothic Sector ปิดกั้นการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่นี้กับโลกภายนอก กองกำลังจักรวรรดิที่อยู่ใกล้เคียงนั้นไม่สามารถเดินทางมายังภูมิภาคกอธิกได้ และเหล่าผู้ที่อยู่ในภูมิภาคกอธิกนี้ก็จะไม่สามารถหลบหนีออกไปได้เช่นเดียวกัน กองกำลังของจักรวรรดิไม่กี่แห่งในภูมิภาคกอธิกนั้น พวกเขาน่าจะต้องต่อสู้เพียงลำพัง ในขณะที่ภูมิภาคกอธิกนั้นตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย เนื่องจากพายุวิปริตกองยานของ Chaos War Master Abaddon the Destroyer นั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ซึ่งนี่จะประกอบด้วยกองกำลังของ Chaos Space Marine กลุ่ม Dark Mechanicus และเหล่าปีศาจกลายพันธุ์ กองทัพอันกว้างใหญ่ของเหล่าผู้ทรยศในครั้งนี้ ได้เข้าสู่ภูมิภาคกอธิก ก่อนที่กองกำลังภายในภูมิภาคกอธิกนั้นจะมีเวลาตอบโต้ ผู้ทรยศนั้นได้ทำการโจมตีอย่างรวดเร็ว ฐานทัพเรือที่สำคัญของจักรวรรดิหลายสิบแห่งนั้น เป็นเป้าหมายการโจมตีรายการแรกสุด ถ้าไม่ถูกทำลายก็ได้ถูกครอบงำด้วยความโกลาหล ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้นั้นเป็นเป้าหมายการโจมตีแรกของกองทัพเคออส แน่นอนว่ามีเพียงฐานทัพไม่กี่แห่งเท่านั้นที่รอดมาได้ ยกตัวอย่างเช่น ฐานทัพออร่า Subsector ซึ่งเป็นฐานทัพที่กองทัพจักรวรรดินั้นอยู่ที่นี่ เนื่องจากว่าตอนนี้นั้นการกบฏในกาแล็กซี่นั้นได้ปะทุขึ้นในบริเวณใกล้เคียงทำให้พวกเขานั้นมีความตื่นตัวสูง และเมื่อกองทัพเคออสมาที่นี่และทำการเปิดการโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ว่าเหล่าศัตรูนั้นก็ได้อยู่ภายใต้ระบบการป้องกันของระบบวงโคจรที่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน สามารถขับไล่ ความวุ่นวายนี้กลับไปได้ มียานศัตรูเพียงไม่กี่ลำเท่านั้นที่สามารถรอดไปได้ ตอนนี้การเผชิญหน้าของกองยานเหล่านี้กับกองทัพเคออสอื่นๆนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขานั้นปฏิบัติการตามแผนการรบพวกเขานั้นได้เดินทางเข้าสู่ดาวดวงหนึ่งในเขตไซคอบคาลูสเตอร์ที่มีชื่อว่าเดเนเรีย ในขณะทำภารกิจโจมตีนี้เอง ในขณะที่พวกเขาทำการโจมตีนี้เองเนื่องจากว่าพวกเขานั้นไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของที่นี่มากนักทำให้พวกเขานั้นหลงเข้าไปในเขตอันตราย ซึ่งเขตอันตรายที่ว่าก็คือกลุ่มดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง และกลุ่มดาวเคราะห์น้อยนี่เอง พวกมันนั้นก็ได้ซ่อนโจรสลัดออร์คเอาไว้ ออร์คผิวสีเขียวนั้นได้อาศัยภูมิภาคที่ซับซ้อนเหล่านี้ทำการโจมตียานขนาดใหญ่อย่างคล่องแคล่ว ในขณะเดียวกันกองกำลังโจรสลัดออร์คเหล่านี้นั้นก็มีขนาดเล็กและมีความยืดหยุ่นมาก ซึ่งนี่ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างโจรสลัดออร์คกับเคออส ในท้ายที่สุดแล้วไม่มียานรบของเคออสสักลำเดียวที่ไปถึงเดนาเรีย แต่ว่าปัญหาดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้เกิดเพียงแค่กองทัพแห่งเคออสเท่านั้น มันนั้นจะเป็นหนามอีกด้านอันแหลมคมที่ทิ่มแทงด้านจักรวรรดิอีกด้วย ซึ่งภูมิภาคกอทิกนี้เองก็ยังมีออร์คผิวสีเขียวจำนวนมากที่ซุ่มซ่อนอยู่ และรวมไปถึงกองกำลังเอลดาหรือแม้กระทั่งกลุ่มโจรสลัดที่เป็นเผ่ามนุษย์ที่แยกตัวออกมาจากการปกครองของจักรวรรดิก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งกองยานของจักรวรรดินะครับจะเรียกเหล่าโจรสลัดเหล่านี้ว่าเหล่า Wolf Pack กลุ่ม Wolf Pack เหล่านี้นั้นอยู่นอกพื้นที่การควบคุมของอาณาจักรมนุษย์ทำการปล้นฐานที่มั่นต่างๆ เพื่อหาเลี้ยงชีพ พวกมันได้อาศัยอยู่บนยานและทำการปล้นเรือพาณิชย์ และในตอนนี้การลุกลามของความโกลาหลนั้นก็ได้ทำให้อำนาจของจักรวรรดินั้นเสื่อมถอยลง ได้มีเขตใหม่จำนวนมาก ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นที่อนาธิปไตย และจะเป็นการเพิ่มขอบเขตของกิจกรรมของเหล่าโจรสลัดอีกด้วย เหล่าโจรสลัดเหล่านี้นั้นได้พยายามโจมตียานป้องกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งโจรสลัดเหล่านี้นั้นบ้างก็เกิดมาจากเหล่าผู้สิ้นหวังที่ดาวของพวกเขานั้นได้ถูกโจมตี พวกเขานั้นจะได้หันไปพึ่งพาตัวเองให้กลายเป็นโจรสลัดทำการล่าทรัพยากรต่างๆในอาณาจักร และเหล่าโจรสลัดนี้เองก็จะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกสำคัญของภูมิภาคกอทิกที่ได้ถูกปิดตายในครั้งนี้ เป็นพลังที่ไม่อาจมองข้ามได้ ตอนนี้ Abaddon the Destroyer นั้นพยายามไล่ตามจุดประสงค์ของตัวเขาเองนั่นก็คือการยึดป้อมปราการแบ็กสโตน และดาวเคราะห์ดวงแรกที่ถูกโจมตีนั้นก็คือหนึ่งในดาวเคราะห์ที่กระจุกตัวอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์ไซคอบคาสเตอร์ที่นั่นเองมีป้อมปราการแบ็กสโตนที่อยู่ในระบบดาวเคราะห์รีโบ ซึ่งป้อมปราการแบ็กสโตนนี้นั้นทางกองทัพจักรวรรดินั้นจะให้ชื่อมันว่าป้อมปราการแบ็กสโตนที่ 4 กลุ่มแมคคานิคัสนั้นได้ทำการเจาะระบบพลังงานของมัน และสามารถควบคุมพลังงานส่วนหนึ่งของป้อมปราการได้แล้ว จึงวางระบบอาวุธจำนวนมากไว้บนนั้น และโยงไปถึงอุปกรณ์ป้องกัน แม้ว่าจะไม่เคยมีศัตรูของจักรวรรดิคนใดเผชิญหน้ากับป้อมปราการดังกล่าวมาก่อนกองทัพเคออสนั้นต้องเผชิญหน้ากับอาณาจการยิงจากป้อมปราการ แต่ตอนนี้ Abaddon the Destroyer นั้นมี Hand of Darkness และ Eye of Night ที่สามารถควบคุมป้อมปราการแบ็กสโตนได้โดยตรง หลังจากที่พวกเขานั้นได้พุ่งเข้ามาอย่างระบบดาวเคราะห์รีโบ กองทัพของจักรวรรดินั้นก็ได้พึ่งพาอุปกรณ์ของป้อมปราการแบ็กสโตน 4 ในทันทีทำการขยายขอบเขตการป้องกัน เตรียมการโจมตีเหล่าผู้บุกรุก เมื่อยานรบของเหล่าเคออสเข้ามาใกล้ ระบบพลังงานของป้อมปราการแบ็กสโตนที่ 4 นั้น ที่ถูกบังคับด้วยเหล่าแมคคานิคัสและอุปกรณ์ทั้งหมดที่เชื่อมต่อกับป้อมปราการก็เกิดเป็นอัมพาตขึ้นมา สิ่งที่อาบาดอนใช้ก็คืออาวุธเอเลี่ยนโบราณที่ทำการปิดขอบเขต พลังงานของป้อมปราการแบ็กสโตน4และเมื่อสิ้นป้อมปราการแบ็กสโตนนี่เองครับกองทัพแห่งความโกลาหลนั้นก็ได้ทำการจมเรือของจักรวรรดิที่ทำการสนับสนุนป้อมปราการนี้ไปทั้งหมดป้อมปราการแบ็กสโตนที่ 4 ซึ่งเป็นป้อมปราการแรกที่ตกอยู่ในมือของ War Master Abaddon ในขณะเดียวกัน ในโลกทางศาสนาที่ตั้งอยู่ในเขต Queen Lost Sound Subsector ที่มีชื่อว่าซาวเวนนั้น Chaos War Master นั้นก็ได้เปิดไพ่เด็ดของเขาอีกใบ นั่นก็คือยานรบขนาดใหญ่ที่เขาเรียกว่า Planet Killer ก็ตามชื่อนั่นนะครับ Planet Killer ผู้พิฆาตดวงดาว มีความสามารถในการทำลายล้างดวงดาวด้วยยานเพียงลำเดียว โดยตัวยานนั้นจะถูกสร้างโดยสิ่งที่เรียกว่า Doomsday Gun เป็นยานรบพลังงานขนาดยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา อาวุธเหล่านี้นะเต็มไปด้วยพลังงานของพื้นที่ subspace จำนวนมาก และบนยานของ Planet Killer นี่เอง นอกจากจะยังเต็มไปด้วยปืนขนาดใหญ่แล้ว ยังมีระบบโล่ป้องกันที่ซับซ้อนสำหรับเหล่ามนุษย์แล้ว ต้นกำเนิดของ Planet Killer นั้นไม่ชัดเจนมากนักมันนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากการออกแบบยานรบของจักรวรรดิใดๆที่รู้จักกันดีเหล่าแมคคานิคัสหลายคนนั้นเชื่อว่า Planet Killer นั้นมันไม่สามารถออกแบบได้ในจักรวาลที่แท้จริง โครงสร้างของมันนั้นสามารถสร้างได้โดยอาศัยพลังงานจากมิติวาร์ปเท่านั้น เมื่อ Planet Killer นั้นได้เบนเป้าหมายไปที่โลกแห่งศาสนาที่มีชื่อว่าซาวเวนพวกมันนั้นก็ได้ใช้ปืนหลักของตัวมันเองนั่นก็คือ Doomsday Gun ทำการปล่อยลำแสงพลังงานมหาศาลทำลายล้างดวงดาวนี้ในทันที ทั้งเปลือกโลกและเนื้อโลกนั้นได้ถูกเจาะทะลุเข้าไป ลาวานั้นได้ไหลออกมาปกคลุมทั่วทั้งผิวดาว น้ำแข็งนั้นได้ละลาย น้ำมหาสมุทรนั้นกำลังเดือด ดาวเคราะห์มันนั้นได้เกิดการยุบจากภายใน ภายในเวลา1ชั่วโมง ดาวเคราะห์ซาวเวนพร้อมกับประชากรอีก 140,000 ล้านคนนั้นก็ได้จบชีวิตเหล่ามนุษย์นั้นได้แตกกระจายกลายเป็นฝุ่นละอองเล็กๆในอวกาศ ก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งกองบัญชาการในภูมิภาคกอธิก แต่ว่าขนาดของการลุกลามของเหล่าเคออสในครั้งนี้นั้นเหนือกว่าอำนาจทางกองยานของจักรวรรดิเป็นอย่างมาก War Master Abaddon นั้นมีกองยานอย่างน้อย 20 กอง ใช้งานทั่วทั้งภูมิภาคกอธิก และ Planet Killer นั้นยังมีความสามารถในการทำลายฐานที่มั่นที่สำคัญ และยังรวมไปถึงทำให้เป็นอัมพาตได้อีกด้วย พวกเขานั้นยังได้มีอาวุธโบราณที่ทำให้ป้อมปราการแบ็กสโตนนั้นกลายเป็นสิ่งที่เหล่ามนุษย์นั้นไม่รู้จัก หลังจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพจักรวรรดินั้นสูญเสียไปอย่างรุนแรงเหล่าลูกเรือและเหล่าทหารนั้นต่างรู้ดีว่าทางจักรวรรดินั้นได้มีตอร์ปิโด ไวรัส และรวมไปถึงอาวุธทำลายล้างอื่นๆอีกจำนวนมากที่ใช้ในปฏิบัติการทำลายล้างดวงดาว แต่ความเสียหายของพวกมันนั้นก็จำกัดอยู่แค่ผิวโลกเท่านั้น แต่พลังการยิงของ Planet Killer นั้นทำลายฐานรากทำให้ดาวเคราะห์ทั้งดวงนั้นได้ถูกทำลาย แม้ว่าพวกมันนั้นจะมีระบบป้องกันก็ตาม หากทางจักรวรรดินั้นต้องการทำลายล้างดาวเคราะห์ซิซ่าจะเป็นที่ต้องมีกองยานและอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากในการทิ้งระเบิด นี่ถือว่าเป็นทรัพยากรจำนวนมากในการทำลายล้างดวงดาวดวงหนึ่ง แต่ทาง Abaddon the Destroyer นั้นได้มี Planet Killer อยู่ในมือแล้ว ใช้เวลาเพียง1ชั่วโมง ผ่านปืน Doomsday Gun ก็สามารถทำลายล้างดวงดาวได้ด้วยยานรบเพียงลำเดียว ข้อเท็จจริงนี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้กองทหารของจักรวรรดินั้นต่อสู้กับมันด้วยความสั่นสะท้าน หลังจากที่ทางจักรวรรดิเห็นถึงพลังการทำลายล้างของ Planet Killer แล้วนั้นอาบาดอนนั้นก็ได้วางแผนขั้นต่อไป เป้าหมายของพวกมันก็คือกลุ่มแมคคานิคัสที่อยู่ในระบบดาวเคราะห์ลูกิทา ที่นี่มีสถานีวิจัยอวกาศและกลุ่มแมคคานิคัสที่ยอดเยี่ยมก็อยู่ที่นี่ พวกเขานั้นพยายามคิดค้นอาวุธสำหรับกองยานใหม่ของจักรวรรดิและรวมไปถึงโล่ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในขณะนี้สถานที่ดังกล่าวนั้นได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลแห่งกองยานของกองทัพจักรวรรดินั่นก็คือพลจัตวาฟานเดส โดยกองยานของเขานั้นจะประกอบด้วยกองยานฟริเกตซอสคลาส4ลำฝูงบินเรสควอดรอนที่ 202 ซึ่งและในไม่ช้านะครับกองทัพของพวกเขานั้นก็ได้ถูกโจมตีโดยกองทัพของเหล่าเคออสที่นำมาด้วยกองยานประจันบานกว่า 20 ลำมาถึงเขตดาวเคราะห์ลูกิทาและเบื้องหลังกองทัพแห่งการทำลายล้างครั้งนี้ที่ติดตามพวกมันมานั้นก็คือป้อมปราการแบ็กสโตนที่ถูกควบคุมโดยเหล่าเคออสอย่างสมบูรณ์นั่นก็คือป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข4นั่นเองซึ่งช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างกองยานนั้นห่างกันอย่างเห็นได้ชัดในที่สุดพลจัตวาฟานเดสนั้นก็เลือกกลยุทธ์ในการล่าถอยเขานั้นได้นำฝูงบินของเขาออกจากระบบสุริยะลูคิทาเร่งรีบไปให้ไกลโดยพวกเขานั้นหวังว่าจะมุ่งหน้าไปยังระบบดาวเคราะห์บิเจียที่อยู่ห่างไกลเพียงแค่ 9 ปีแสงเท่านั้น ซึ่งที่นั่นเองมีป้อมปราการแบ็กสโตนอีกแห่งหนึ่งภายใต้การควบคุมของกองยานของจักรวรรดินั่นก็คือป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6ด้วยการตัดสินใจของฟานเดสนี่เองทำให้อาบาดอนเดอะเดสปอยเออร์นั้นทำการโจมตีสถานีอวกาศในระบบดาวเคราะห์ลูคิทาและเขานั้นก็ได้เตรียมการเบื้องต้นสำหรับการไปปล้นป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6ครั้งถัดไปเมื่อพลจัตวาฟานเดสมาถึงระบบสุริยะบริเจียนั้นเขานั้นก็ได้แจ้งให้แก่กองกำลังจักรวรรดิที่ประจำอยู่ที่นี่ทราบว่ากองทัพของเคออสนั้นจะทำการมายึดป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6ซึ่งและตอนนี้สถานีวิจัยลูคิทานั้นก็ได้ถูกทิ้งร้างไปแล้วเมื่อเผชิญหน้ากับการยิงของอาบันดอนเดสปอยเออร์และภายในไม่กี่วินาทีสถานีอวกาศนี้ก็ได้ถูกระเบิดเป็นชิ้นๆแต่ถึงแม้ว่ากองกำลังป้องกันในป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6นั้นจะได้รับคำเตือนและการสนับสนุนก็ตามแต่กองทัพแห่งความโกลาหลนั้นก็น่ากลัวเอามากๆกองยานของจักรวรรดิซึ่งตอนนี้ได้ถูกจำกัดในแง่การป้องกันเท่านั้นไม่มีข้อได้เปรียบอะไรเลยและตอนนี้การล่านั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอาบาดอนนั้นได้ถึงบริเวณใกล้เคียงป้อมปราการแบ็กสโตนแล้วป้อมปราการที่เคยเข้มแข็งก็ได้สูญเสียพลังงานไป Chaos War Master นั้นได้ใช้ป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข4ที่เขายึดมาก่อนหน้านี้นั้นเริ่มทำการโจมตีระบบดาวเคราะห์บิเจียซึ่งเป็นที่ตั้งของป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6และนี่เกิดขึ้นในระยะเวลา 4 เดือนหลังจากที่กองทัพของ Chaos War Master นั้นได้ทำการทำลายล้างสถานีวิจัยลูคิทาซึ่งตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดได้ตกอยู่ในมือของอาบันดอนและในไม่ช้าพวกเขานั้นก็สามารถยึดป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลข6ได้พวกเขานั้นเตรียมที่จะดำเนินการมุ่งเข้าสู่เป้าหมายต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งและเป้าหมายต่อไปของพวกเขานั้นก็คือป้อมปราการหมายเลข1ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเบรนมอร์ Subsector ในระบบดาวเคราะห์ฟูลาริสและที่นี่เองสำหรับกองทัพจักรวรรดินั้นถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคกอธิกไม่เพียงแต่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนาเท่านั้นเมื่อไม่นานมานี้ทางระบบดาวเคราะห์ฟูลาริสนั้นยังเพิ่งอัปเกรดระบบป้องกันดาวเคราะห์และมีนายทหารเรือและทหารจำนวนมากประจำอยู่ที่นี่ด้วยความเชื่อมั่นได้มีป้อมปราการและแนวป้องกันจำนวนมากที่ทำการครอบครองวงโคจรอยู่และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้พวกเขานั้นเผชิญหน้ากับกองทัพเหล่าเคออสผู้ทรยศได้แม้ว่าพวกเขานั้นจะมี Planet Killer ก็ตามแต่พวกเขานั้นเชื่อว่ากองยานหลักของกองทัพจักรวรรดินั้นจะสามารถกวาดล้างอำนาจการยิงของ Planet Killer ได้ แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้ Chaos War Master นั้นได้ทำการควบคุมป้อมปราการแบ็กสโตนทั้งสองแห่งเอาไว้แล้ว เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นกองกำลังของอาแบดดันนั้นไม่เร่งรีบโจมตีระบบดาวเคราะห์ฟูลาริส พวกเขานั้นได้หยุดรออยู่นอกขอบเขตของกองยานของกองทัพจักรวรรดิ พวกเขานั้นได้ใช้แสงสว่างวาบระหว่างป้อมปราการแบ็กสโตนที่ 4 และ 6 ทำการรวมทั้งสองแสงนั้นรวมเป็นแสงเดียว และเริ่มทำการโจมตีใส่ระบบแนวป้องกันของดาวเคราะห์ฟูลาริส 2 ใครก็ตามที่อยู่ภายใต้อำนาจการทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ทั้งยานและระบบป้องกันนั้นจะถูกกวาดล้างด้วยพลังงานแห่งการทำลายล้าง และจะถูกทำลายในทันที กองทัพของจักรวรรดิแถวแรกนั้นได้ถูกพัดหายไปอย่างง่ายดายราวกับใบไม้หล่น การต่อสู้จบลงกองทหารของจักรวรรดิที่ลาดตระเวนอยู่นั้น ในเวลาต่อมา พวกเขานั้นก็ได้ทราบว่าระบบดาวเคราะห์ฟูลาริสนั้นได้ขาดการติดต่อ และทำการสอบสวนสถานการณ์ในทันที พวกเขานั้นได้พบเพียงซากปรักพังและเศษซากของกองยานที่ลอยอยู่รอบวงโคจร ป้อมปราการแบ็กสโตนหมายเลขหนึ่งนั้นได้หายไป และการต่อสู้ที่ตามมานั้น พวกเขานั้นต้องเผชิญหน้ากับ Planet Killer และป้อมปราการแบ็กสโตน และตอนนี้โลกต่างๆในภูมิภาคกอธิกนั้นได้เข้าร่วมกับกองทัพแห่งเคออสมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อความอยู่รอด ดาวเคราะห์เหล่านี้นั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพของเหล่าผู้ทรยศ ทั้งด้านการขนส่งและการจัดหาอุปกรณ์ เป็นระยะเวลา1ปีหลังจากสงครามแบล็คครูเสดครั้งที่ 12 เริ่มต้นขึ้น Chaos War Master Abaddon the Destroyer นั้นได้รับป้อมปราการแบ็กสโตนไปทั้งสิ้น 3 แห่งสำหรับเขาแล้ว ตอนนี้เขานั้นได้บรรลุเป้าหมายเกินครึ่ง แต่การต่อสู้ในภูมิภาคกอธิกนั้นยังไม่สิ้นสุด ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในสงครามครั้งนี้ ยังพลเรือเอกคอเรนัสฟอนลาเวนเบิร์ก ซึ่งทางลาเวนเบิร์กนั้นได้ประกาศกร้าวออกมาประมาณว่า ถ้าเกิดว่าเขานั้นยังอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็ กองทัพจักรวรรดิอันรุ่งโรจน์นั้นจะไม่มีวันยอมแพ้หากยังไม่เริ่มทำการต่อสู้